สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ โดสวัสดีหน่อย พอดีไป หาซื้อของครับพี่น้อง สิไปหาหลอดไฟ สีแดงแปดบอมีครับสามล้านสี่ล้านบอมีครับ ไฟไล่ยุงพุ่นนะก็ยังบ่ได้ครับพี่น้อง ได้เก็บกระถิน กระถินที่แก่แบบ แบบไอ้มีดอกมีหน่วยนะนะพี่น้องแบบนี้เพิ่นสิมัก เก็บมาให้เพิ่นกินในในรอบ สองสัปดาห์ กินเทื่อหนึ่งครับสองอาทิตย์กินเทื่อหนึ่ง เน้นหญ้าครับบ่เน้นบ่เน้นผักเน้นหญ้า ถ้าเห็นยอดอ่อน แหนงอ่อนยอดอ่อนก็สิบ่เก็บดอกพี่น้อง พอดีแนมเห็นไอ้มันแก่แล้วมันออกดอกออกหน่วยนะก็เลยว่าเพิ่นมักแบบนี้ก็เลยเก็บมาให้เพิ่น เก็บมาบ่หลาย ให้กินพอส่ำหนึ่งพอ พอหายคิดฮอดนะ กินพอให้หายคิดฮอด เดี๋ยวสิว่าบ่ได้กินโดนแล้วเครียดอีก ปล่อยออกมารับแดดยามบ่ายแก่ๆครับ โดนอนเฝ้าอย่างเดียวโดนี่ เนี่ย รอไหมผมรอนะ รอไหมโด รอแต่บ่อยากอาบน้ำครับโด รอแต่ขี้คร้านอาบน้ำประมาณนั้นนะ มักลุยมักลุยหลายกว่าบ่มักอาบน้ำมักลุย พู้นทองแท้ไปหญ้าไป พุ่นแล้วแต่ว่าทองท่านนี่ยังสิวนอยู่กับผักกฐินอย่างเดียวไอ้ทองท่านนี่ มักขนาด งาแห้งบักม่วงตกลงมานี่ ดีบ่ตกใส่หัวคนตัวนี้ เพราะว่าเบิ่งการกิน กินเป็นตาแซ่บขนาด ถ้าเพิ่นไปแล้วเราก็สิเก็บตัวนี้ไปมัดใส่คอกไว้ เอามัดไว้ให้เพิ่นกิน ดึกๆมื้อแลง แต่เบิ่งแล้วคือสิบ่ยังดอกพี่น้องคือสิบ่ไปกินหญ้าดอกคือสิมากินแต่อันนี้ล่ะ เดี๋ยวต่อไปสิมีป้ายบัตรประจำตัว สิมีป้ายประจำตัวได้ต่อไปนี่ สิเอารูปทองท่านรูปทองแท้แล้วก็ เป็นชื่อทองทานทองแท้จั่งซี้มาติดไว้ข้างคอกเพิ่น ผู้ใดมาก็เห็นผู้ใดมาก็เห็นโอ้นี่บ่ทองท่านโอ้นี่บ่ทองแท้แบบนั้นนะครับ สั่งเฮ็ดป้าย ไวนิลน้อยๆ ประมาณส่ำ กระดาษ เอ สี่ นี่ แล้วก็เฮ็ดไปถ่ายรูป วาสนาก็ไปถ่ายไปติด น้องวาสนาจั่งซี้นะ รูปโด้รูป ดุกดิกจั่งซี้ไปติดไว้ข้างกระท่อม โดโด้ดุกดิกจั่งซี้นะ เอฟ ซี มามาเห็นอ๋อนี่บ่ดุกดิกหน้าตาเป็นแบบนี้บ่ โอ้นี่เด้นี่นี่นี่อยู่ในกรงนี่ดุกดิกเพิ่นก็สิว่านะครับพี่น้อง อ่าโด โดฮ้อน ต้องขวดดินนอนครับพู้นไปแล้วสองทอง น้องทองทานกับน้องทองแท้ ไปหาน้องวาสนากัน ว่าเป็นไดการกิน เป็นไดการอยู่การกินธรรมดาที่ไหน หญ้าก็มีให้กินเฟืองก็มีให้กิน ฟังเสียงหยำก่อน ว่า เสียงหายใจยังติดขัดอยู่แต่ว่าน้ำมูกบ่ไหลแล้วครับ กินดีอยู่ดี อยู่นี่แล้วเจ้าสิมีความสุขฮู้บ่ หือ อยู่นี่มีกินดีอยู่ดี อยู่นี่แล้วสิมีความสุข ปลอดภัย สิมีความสุขทั้งกายทั้งใจเด้ ลากออกไปเฮ็ดหยังล่ะ เป็นหยังบ่กินอยู่ทางใน ลากออกไปมันก็เหี่ยแหล้วเนาะ เออ กินอยู่นี่ ยำอยู่นี่ ลากออกไปพู้นมันก็เหี่ยอยู่พู้นก็ได้ไปกินในขี้ดินอีก อืม ไม่ไหวเลย เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิง มาพี่เพิ่นก็ยังเพิ่นก็ยังนำมาเลย <laughs> โด ฝากทีมงานหลังบ้านครับ ช่องประวัน ช่องประนาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ช่องประวัน ติดปัญหาครับพี่น้อง เกี่ยวกับ Google AdSense บ่สามารถที่สิเปิดสร้างรายได้ได้ บ่ฮู้ว่ามีปัญหาอิหยังก็แก้บ่หายครับ สมัครใหม่ลบใหม่สมัครใหม่อยู่ก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ก็มันบอกว่าต้องรอจนกว่าจะครบ สามสิบสอง วันเพิ่นว่าป๊าด เดือนกว่า ให้ท่าด้นโพด สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ